สวัสดีครับ ผมสมบัติคงสว่างผู้สอนกีฬาฟุตบอลของนครศรีธรรมราช ก็รายการนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลไพรมินิสเตอร์ ซึ่ง เป็นรายการประชาชนนะครับ ก็ อยู่ในสายที่ค่อนข้างแข็ง แต่ก็เด็กก็ทำผลงานได้โอเคนะครับ เกม ก็เล่นกับเขาได้สูสี ไม่ว่าจะเป็นศรีเกษลำปาง กรุงเทพนะครับแล้ววันนี้เจอขอนแก่น แต่ว่าก็แพ้ไปสองนัดแล้ว วันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ จะพัฒนาเด็กต่อไปก็คือกลับไปแล้วต้อง เตรียมให้นักกีฬามาคัดทีมเยาวชนทีมชาติ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เพื่อแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน และก็ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็หวังว่า น่า จะมีเวลาพักแล้วก็เด็กสามารถคัดติดได้สักอย่างน้อยก็ประมาณ ห้า คนก็โอเคแล้ว ก็หวังว่า คงจะได้ตามเป้า
Looking back on younger days.